สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องของเฮานะครับ ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง59 Channel นะครับ เฮงรุ่งเรือง59นี่สิมีตั้งแต่ช่อง YouTube นะครับเด้อ บ่ได้มีเพจ Facebook นะครับ มีผู้แอบอ้างหลายเกี่ยวกับเพจ Facebook พอเฮงก็เลยเซาเฮ็ดเพจนะครับ เลิกเฮ็ดเพจที่พี่น้องเห็นอยู่ก็เป็นแค่เพจแอบอ้างนะครับ ที่นำเอาตัวเลข หลายๆงวดไปลงนี่นะครับ พอเฮงสิมีแต่ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube โดยมี 3 ช่องทาง มีเฮงรุ่งเรือง59 Channel แล้วก็บ้านนา Tv ข่าวไทยบ้านนะครับอันพี่น้องติดตามตัวเฮงก็ตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนี้นะครับ ในเพจ Facebook บ่มีนะครับพอเฮงบ่ได้ ทำทางเพจแล้วนะครับ มื้อนี้แอดมินนะครับผมพอเฮงสิ พาพี่น้องไปฟังตัวเลขโชคลาภตัวเลขแนวทาง กับลุงสมศักดิ์กาฬสินธุ์นะครับ สูตร4ทิศของลุงสมศักดิ์กาฬสินธุ์ นะครับ แต่ละงวดนะครับ เพิ่นสิให้แค่4หางนะครับ ให้4หางนี่บางเทื่อเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เด้อ บางครั้งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลข4หางของลุงสมศักดิ์นะครับ สูตร4ทิศ พี่น้องก็เคยติดตามอยู่ดอกนะครับ บางเทื่อก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่าง บางเทื่อก็มาตาบน บางเทื่อก็มาตาล่าง อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละงวดนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเบิ้งนะครับ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เพราะว่าตอนนี้พอเฮงก็ขับรถอยู่ พอเฮงก็ สิสนทนาไปน้ำเพิ่นเรื่อยๆ ไปกับเพิ่นเรื่อยๆ แล้วก็ได้ขึ้นตัวเลขหน้า คลิปให้พี่น้องเห็นไปน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง การสนทนากันนะครับ ระหว่างพอเฮงรุ่งเรืองกับ ลุงสมศักดิ์กาฬสินธุ์นะครับ ไปฟังพร้อมๆกันครับผม
ฮัลโหลครับ
ครับผม ท่านในฮอดบ้านอยู่ตอนนี้ครับรถอยู่ว่าเป็นหยังครับ เอาเว้าได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจดไว้น้ำก็ได้
ครับผมครับครับครับเอาปากกาเขียนเลย
ครับ เอาตอนนี้อยู่ไสก็ครับเนี่ย
เดี๋ยวสิให้ ไปออกคลิปผมเงินผมอยู่กาฬสินธุ์นี่เนี่ย
อยู่กาฬสินธุ์บ่ครับ
ว่าเดี๋ยวผมอยู่กาฬสินธุ์ผมอยู่ที่อายุที่สอนไอดีเฟส
อ๋อ
จึงเยี่ยงกับปั๊มอ่านพวกบาก
ครับผม
ปวดก้อนนี่มันได้37480569แสดงว่าเข่า งวดนี้ได้39045126
สูตรโตเก่ามันบ่ครับ
อยู่ไหนอาอยู่ไหนเอาแห้งอยู่ไหน แล้ว
ครับผม
อยู่ไหนเด่น
ผมขับรถอยู่ครับ ผมก็เดินทางอยู่ครับ
ครับผมอยากออกนี่นะออกไปกับเรื่องเก่าหวานพุ่มแพ้บริษัทยานั่นนี่นะออกไปคนเบิ่งไหนคนมาก ออกตัวนี้ครับบางหันกำลังไปไกลนี่หันไปฮอดเขามาหาถึงกำแพงเพชรผู้ใด
ครับผม
วันนี้พอดีติดโควิดหยุดเลย
ครับมันโควิดไปใส่มาใส่บ่ได้เนาะ
บ้านนี้ก็กรุงเทพก็มาที่หันยังเขาโทรเขามาอยู่ แต่ว่าพอท่านนี้บังลงแต่ว่าก็คุยกับรีสอร์ท ของ อำเภอคำขึ้นแก้วไว้ ไว้จานอยู่ก็เลยอยากออกไป
ครับ
ให้คนมาเบิ่งให้คนมาซอยเขาตรงนี้นะผมว่า
ครับ
เดี๋ยว อีกขึ้นไปพุ่นไปจักเนี่ย สะดวกอยู่บ่
มื้ออื่นบ่สะดวกครับมื้ออื่นต้องไปทำบุญหลายหม่องครับ
บ่ครับผมบ่ได้ไปสมมติจริงครับไปรถ มันสิอะไรอยู่
ครับมื้ออื่นนั่น
ครับ
มื้ออื่นมันเป็นวันออกพรรษาเนาะ
ครับ ครับผมครับครับ
ครับสิได้ไปทำบุญหลายหม่อง
เอาเบิ่ง
เอาเลขเด่น
เดี๋ยวผมโทรหาทีนึงนะครับเด้อ
เลขเด่น เลขเด่นอันเป็นมีเลขเด่นบ่ก่อลุงคำศักดิ์
ครับขอบคุณครับ ฮะ
มีเลขเด่นบ่ก่อครับเนี่ย
ฮะ
มีเลขเด่นเลขวิ่งบ่
โอ้ยเรียกกันเขียนไปเลยนะครับบ่ได้สร้างดอก
โอ้ครับไอเป็น
เขียนไว้คือเก่าล่ะเขียนไว้ในรูปมันล่ะ
สูตรสี่ทิศคือเก่านะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
งวดก่อนมันเข้ามากับ3748กับ0569มันก็เข้า69เห็นบ่05ก็ถือว่ามัน50 งวดนี้ก็มี39
ครับผม
40 04 51
ครับ
26นี่แหละที่เท่านี้ ที่ตัวนี่แหละ
งวดนี้บ่ครับงวดนี้มีตัวใดแน่ครับผม
หางวดก่อนนี่บ่
บ่เอางวดนี้ครับงวดนี้
งวดที่มานี่
ครับงวดสิออกอยู่นี่ล่ะ
บ่ 16นี่บ่
ครับ16ตุลาคมนี่ล่ะ
39
มี
เขียนไป39
เดี๋ยวซ่าๆเด้อ
39
39
04
04
26
26
51นี่เท่านี้แหละครับ
มี51
ครับ
สูตรสี่ทิศมีอยู่4คู่
ครับ
ไปกลับบ่ครับ
ฮะ
ไปกลับบ่
ครับไปครับก็ได้ครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ไปกลับนะครับ
ครับ ครับครับ
ที่เพิ่นให้นะครับตัวเลขที่เพิ่นให้ไว้ งวดนี้ก็มี39 04 26 51นะครับพี่น้องกับไปกลับเอานะครับไปกลับเอาหรือคันบ่อยากกลับก็ใส่ตรงๆก็ได้นะครับเลขเพิ่นส่วนมากสิบ่เป็นตัวกลับนะครับตามที่ตามกันมานะครับสูตรสี่ทิศ ลุงสมศักดิ์กาฬสินธุ์นะครับ หรือว่าพอสมศักดิ์กาฬสินธุ์ตะกี้ละนะครับเพิ่นเพิ่งมาให้แนวทางอีกนะครับเพิ่นก็ค้าไป ทำงานอยู่ทางอื่นอยู่นะครับ เพิ่นไปหาปัวคนนะครับเป็นโรคเก้าเบาหวาน พ่อสมศักดิ์นะครับหรือว่าลุงสมศักดิ์กาฬสินธุ์นะครับงวดวันที่16ตุลาคม สูตร4ทิศนะครับเป็นสูตร4ทิศ ตัวเลขของเพิ่นนะครับอันนี้ไปถึงใต้ทั้งเทิงนะครับมี39มี04มี26และก็มี51นะครับ แอดมินก็สิขึ้นตัวเลข ให้เป็นระยะระยะไปนะครับ เกี่ยวกับแนวทางโชคลาภของลุงสมศักดิ์นะครับ สูตรของเพิ่นนี่เป็นสูตรพิเศษนะครับสูตร4ทิศ เพิ่นเคยให้มาตะโดดแล้วนะครับเพิ่นเคยให้มาโดดแล้ว แอดมินก็ เคยติดตามเพิ่นมาอยู่ว่าเสาจากเทือ นะครับสำหรับแนวทางของเพิ่น เพราะแต่ว่าช่วงโควิดนี่ก็บ่ได้ตามกันนะครับบ่ได้ตามกัน ก็เลยบ่ได้โชคลาภนำกันนะครับ เพิ่นก็ไปทำงานอยู่หม่องอื่นพร้อมเพราะว่า สถานที่ทำงานของเพิ่นก็เป็นแบบว่า เพิ่นก็ไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าไปหาปัวคนนำ นะครับไปรักษาคนไปปัวคน ครับ เดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเบิ้งไปเรื่อยๆ เอาแนวทางของเพิ่นไปแนวทางของเพิ่นสิแปลกจักหน่อยนะครับก็สิแปลกไปน้ำนะครับ แปลกที่ว่า เพิ่นมีอยู่4คู่นะครับเป็นสูตร4ทิศมีอยู่4คู่แต่ว่าแอดมิน ที่ขยายออกให้พี่น้องนะครับพอเห็นขยายออกให้พี่น้อง ก็คืออยากให้พี่น้องนะครับผม ได้พิจารณาเอานะครับเกี่ยวกับแนวทางของเพิ่นให้เป็นตัวเลขนะครับให้เป็นตัวเลขไปกลับนะครับ แอดมินก็สิเฮ็ดไปกลับให้นะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับก็สิมีอยู่ในแค่กรอบนะครับ สิมีอยู่ในแค่กรอบนี้นะครับ ส่วนตัวกลับพี่น้องบ่จะกลับกับบ่กลับก็ได้เพราะว่า โดยมากแล้วนะครับส่วนมากของเพิ่นก็สิบ่กลับนะครับตัวเลขเพิ่นสิบ่กลับเป็นสูตร4ทิศ นะครับ เพิ่นก็เคยให้ พอเฮงเอามาเฮ็ดอยู่นะครับ แต่ว่ากับบ่ใครได้เฮ็ดนะครับบ่คือเพิ่นเฮ็ดเวลาจับเลขเวลาเข้าตัวเลขนะครับ มันก็เข้าบ่ถูกนะครับบัดจังนึง มันต้องเป็นผู้มีประสบการณ์พร้อมนะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ล่ะเฮ็ดเอาบ่แม่นนี่ครับ เพิ่นก็มีวิธีเข้าของเพิ่นนะครับเข้าจังใดให้ถูกเข้าจังใดให้โดนเข้าจังใดให้ พี่น้องได้โชคดีให้จัง เข้าจังใดให้เป็นโชคลาภจังซี่นะครับเนาะ พอเฮงก็บ่ใครเก่งก็เลยบ่ใครอยากเอามาลงนะครับส่วนมากก็สิให้ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของสูตรเจ้าของตำรับเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดมาให้ พอเฮงจังค่อยนำมาลง แต่ปานนั้นบางเทื่อก็ยังมีหลุดอยู่นะครับสำหรับสูตรต่างๆที่เพิ่นคิดค้นขึ้นมาหรือเพิ่น ครูบาอาจารย์เพิ่นต่อทอดกันมานะครับในแนวทางโชคลาภแต่ละหม่องแต่ละบอนแต่ละผู้แต่ละคน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อนะครับสูตรสี่ทิศของลุงสมศักดิ์กาฬสินธุ์นะครับ16 ตุลาคม 2565นะครับสูตร4ทิศของเพิ่นมีอยู่4คู่นะครับมี39มี04มี26และก็51นะครับ มีอยู่เท่านี้นะครับมีอยู่เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ขอให้พี่น้องโชคๆมันๆลำๆรวยๆ น้ำกันสู่ผู้สู่คน ขอให้ถูกหวยน้ำกันสู่ผู้สู่คนอย่าเก็บอย่าจน ห้างนี้ดีได้สู่ผู้สู่คน ก็ฝากไว้น้ำนะครับกับพี่น้อง สำหรับแนวทางโชคลาภ อ้าวอยู่ดีไม่แห้ง ทุกท่านทุกคนครับพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ